สวัสดีครับผม วันนี้พี่กีตาร์นะครับ จะมา สอนวิธีการทำเกม Emulator เล่นใน Wii นะครับ จริงๆแล้วถ้าหากว่าใครซื้อเครื่องจากผมนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ว่าผมจะมี Emulator ที่เป็นพื้นฐานอยู่ให้ 8 ตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน 2 ตัวนะครับ สอน 2 ตัวนะครับ ระหว่าง Famicom กับ Super นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยวิธีการทำคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ ถ้าหากคุณทำ2ตัวนี้ได้นะครับ ตัวอื่นก็ทำได้นะครับ แต่ผมไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายทุกตัวทุกตัวนะครับ ก็เรามีเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน 2 ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็ ถ้าหากว่าใครเคยซื้อชุดกับผมไปนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผมหาลิงก์หาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็เอามาทำตามวิธีผมได้เลยนะครับ ขั้นแรกที่คุณต้องมีนะครับ ก็คือคุณต้องมี แฟลชไดรฟ์ครับนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูแฟลชไดรฟ์ครับ นะครับแฟลชไดรฟ์นี้เป็น 16 กิกนะครับ ผมก็ จะทำการ format ก่อนนะครับ ผมจะการ format เป็นการ format เกม Wii นะครับ ของแฟลชไดรฟ์เกม Wii นะครับ คุณต้อง format เป็น FAT32 เท่านั้นนะครับ ในนี้มันจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ผมทำ test ไปนะครับ แต่ คราวนี้ผมจะทำใหม่นะครับ ผมจะ format ล้างไปให้หมดเลย ก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก format ครับ ครับเลือกเป็น FAT32 นะครับ อันนี้เป็น FAT32 อยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องเลือกแล้วนะครับ แต่บางคนบางท่านครับ อาจจะไม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เลือกให้เป็น FAT32 ครับ กดตกลงไปนะครับ format เสร็จแล้วนะครับ format เสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปที่ ลิงก์ตามเพจของผมนะครับ คือ เพจร้านต้าขายทุกอย่างนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์ไว้ 2 ตัวนะครับ เป็นของ NES นะครับ กับตัวหนึ่งนะครับ กับ SNES 1 ตัวนะครับ ก็เข้าไปกดลิงก์เลยครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ให้เราเลือกตัวด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ Famicom Ultra 3.51 นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีเลยเวอร์ชันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ หน้านี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็ออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ ไป อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ผมออกไปนะครับ เข้าใหม่ นะครับ เมื่อกี้โหลดมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับ แป๊บดึง ก็ได้มาเมื่อกี้เราโหลด1ตัวแล้วนะครับเราก็ โหลดอีกตัวนะครับเป็นของ SCS นะครับ ไปที่เพจครับร้านต้าขายทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ในการโหลดไปให้นะครับ อยู่ใต้โพสต์เลยนะครับก็ เข้าไปโหลดกันได้นะครับ อ๋อนี่ครับเจอแล้วครับผมก็โหลดของ SNES ไปตัวนะครับ เหมือนกันครับโหลดตัวล่างเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหน้าจอนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะครับ 4.5.2 นะครับ โหลดมาแล้วนะครับเราก็ไปดูซิว่าเราได้ไฟล์ที่ต้องการหรือยังนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ2ตัวครับ Famicom ครับอันนี้มันขึ้นซ้ำนะครับจริงก่อนที่ผมจะลงคลิปเนี่ยผม test แล้วนะครับว่ามันใช้ได้นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูครับทำใหม่ตั้งแต่ต้นให้ดูเลยนะครับ เราก็ ทำทีละไฟล์ครับ นะครับ ขั้นแรกเลยครับเราไปที่ดาวน์โหลดก่อนนะครับไปที่ดาวน์โหลดก่อนหรือเป็นไฟล์ที่เราเก็บเอาไว้ครับว่าเราเก็บไว้ได้ไหนนะครับเราโหลดแล้วเก็บไว้ได้ไหนก็ เข้าไปดูตรงนั้นนะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ นะครับนี่ครับโฟลเดอร์ใหม่นะครับโฟลเดอร์ที่10นะครับ เราก็เอา เจ้าโฟลเดอร์เมื่อกี้นี้นะครับอย่าง Famicom อยู่ไหนวะ หาก่อน เนี่ยครับ นี่ครับ Famicom อยู่นี่นะครับ ไปไว้ใน ที่เราเก็บไว้นะครับ เรามีซูเปอร์ตัวครับเราโหลดมาแล้วครับนี่ครับ ซูเปอร์ตัวครับ เราก็ไปใส่ไว้เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่ห้องที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับ อย่างผมเก็บไว้โฟลเดอร์10เนี่ย ผมก็จะเข้ามาสร้างห้องอีกทีครับ ใครจะไม่สร้างห้องก็ได้นะครับก็คือจะโหลดทีละตัวทีละตัวแล้ว ก็ใส่เลยก็ได้นะครับผมไปใส่ทีครับมันจะได้ ไฟล์ได้ไม่ซ้ำนะครับแล้วเราก็คลิกขวาที่ตัวไอคอนครับ Extract here ครับ โอ้กดผิดนะครับผมขออนุญาตโทษที ต้องใช้ Extract here นะครับ Extract File ก็ได้ครับแต่ Extract File มันจะเลือกได้ให้เราลงครับ ส่วนใหญ่ผม Extract here มากกว่าเพื่อที่จะได้ไฟล์แล้วเอาไป paste ลงอีกทีนะครับคราวนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับกลับไปอีกทีครับถ้าหากว่าใครอยากเล่น2ตัวเลยนะครับก็ ไม่ตัวครับของ SSS ครับ สร้างห้องเหมือนกันครับ จะไม่สร้างก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่แค่2ตัวเอง เหมือนกันครับ Extract here ครับ เราก็ได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ สังเกตได้ครับไฟล์นี้จะมี 2 ตัวนะครับ มีแอปนะครับกับ SNES นะครับ ตัวแอปเนี่ยคือตัวเปิดนะครับ ที่ผมบอกใครๆว่าคือคุณต้องมีตัวแอปนะครับนี่คือตัวนี้แหละครับ นะครับ ส่วนตัว SNES ตัวนี้คือตัวโปรแกรมรองนะครับ มันจะมีเป็น ที่เอาไว้เก็บ ROM หรือเอาไว้เก็บ save นะครับ หรือเอาไว้ใส่สูตรโกงนะครับ เราก็เอา2ไฟล์นี้นะครับ2ไฟล์นี้นะครับ ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ของเราครับ นะครับ งงว่าเอ๊ะทำไมผมเอาตัว zip มาด้วยนะครับ เราไม่ใช้นะครับเผอิญผมมีมือข้างเดียวครับ อีกข้างถือโทรศัพท์อยู่นะครับ เราก็ไม่ใช้ครับ เราก็ลบออกไปเลย ลบไปเลยนะครับ คราวนี้เราก็ไปกลับไปเอาไมตัวครับ นะครับ เหมือนกันครับ นะครับ ตอนนี้เหมือนกันครับ ตอนนี้เราไม่ใช้ครับ เราก็ลบออกไปครับ ถ้าหากใครทำอยู่สามารถลบเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องลบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับ เราจะมีโปรแกรมอยู่ในแอปเนี่ย2ตัวนะครับคอยดูครับ มันจะมี Famicom กับ Super นะครับ ถ้าหากว่าคุณเอาเครื่องอื่นมาใส่นะครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่มไปทีเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มีตัวโปรแกรม อ่านแล้ว แต่เราไม่มี ROM นะครับ ตัว ROM ก็คือตัวเกมนะครับ หา ROM จากไหนล่ะนะครับ หาโหลดได้ทั่วไปครับ ROM มีเยอะมาก นะครับ ทำไมเน็ตผมเข้าไม่ได้ นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า ROM นะครับ ROM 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 ตัว R อยู่ไหนวะ ROM นะครับ NES นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาให้เราโหลดเยอะแยะเลยนะครับ คุณก็กดโหลดได้เลยนะครับ แต่กรณีนี้ผมขอไม่โหลดนะครับ เพราะว่าถ้าโหลดแล้วมันเดี๋ยวมันจะนานนะครับ ผมจะใช้ ROM ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมขอ ไปที่ขั้นตอนการลง ROM เลยนะครับ อย่างตัวนี้ผมมี ROM อยู่แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับนี่คือ ROM ที่ผมมีอยู่นะครับ ครับเราก็ Copy ครับ Copy ครับแล้วไปที่เรา USB ลงเมื่อกี้ครับอย่างเมื่อกี้เราลงจะลงของ Famicom ใช่ไหมครับนะครับมันไม่มี ROM อยู่นะครับแล้วก็เอามาวาง นะมาแล้วนะครับ ต่อไปอีกทีครับเราผมไปเอา ROM ของ Super มาครับ อยู่ในนี้ครับผมเก็บ ROM ไว้ในนี้นะครับผมก็ Copy มาครับ แล้วก็เอามาลง ในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ช่องเดียวกันครับช่อง ROM ครับ นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับไปเสียบ ในเครื่อง Wii ของเราได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเสียบนิดนึงนะครับ มาครับมาต่อกันเลยนะครับผมเสียบแล้วนะครับเราก็ เลือก Emulator นะครับ นี่ครับเกมมาแล้วนะครับ นะครับนี่เป็นของ Famicom นะครับหรือ NS นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวมาดูของ Super ครับ ผมติดเรียก Super นะครับผมไม่เคยติดเรียกเลข SNES นะครับ เพราะว่าสมัยก่อน ตอนที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า Super Famicom นะครับ มันเป็นเครื่องจากโซนญี่ปุ่นนะครับเรียก Super แต่ถ้าเป็นเครื่องจากอเมริกาที่เรียก NES นะครับ ผมก็ห้างติดชื่อจากญี่ปุ่นมากกว่า นะครับก็เล่นได้แล้วนะครับแค่นี้เองครับ ไม่ยากครับไม่ยากเลย นะครับ ส่วนเครื่องอื่นๆนะครับผมไม่มีเวลาทำให้นะครับเพราะว่านี่เกิดจะ10 กว่านาทีแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องอื่นครบๆนี่ก็คืออาจจะต้องใช้เวลานานนะครับ ก็แต่วิธีการหานะครับก็จะคล้ายๆกันเลยครับ นะครับ ถ้าหากว่าใครหาเครื่องอื่นนะครับก็ไม่ยากครับพิมพ์ใน Google เลยก็ได้ครับว่าเราหาอะไรนะครับอย่างเช่นเราหาเซกานะครับ หา Sega ครับ ที่เราก็พิมพ์ว่า Sega to Wii ก็ได้นะครับใน Google นะครับ มันก็จะขึ้นมาครับ หรือจะจิ้มแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เวลาเราจิ้ม เวลาเราเลือกเอาไอคอนไปที่ emulator ครับ มันจะขึ้น มันชื่อโปรแกรมเต็มอยู่เห็นไหมครับเนี่ยครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้ในโปรแกรมเต็มก็ได้นะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ เดี๋ยวมันก็สามารถมันจะขึ้นโปรแกรมมาให้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้โปรแกรมตัวเปิดเนี่ยมันข้ามไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับเครื่องอื่นที่ท่านอื่นแปลงมาหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องที่ผมแปลงมานะครับ ใช้ได้ทุกอีโมครับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมฝากทางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ยังไงผมขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ